หลังอำนาจทางการเมืองพลิกขั้ว ราธาน ซึ่งเป็นนายทุนของรัฐบาลเก่า ก็ถูกผู้มีอำนาจในสมัยรัฐบาลปัจจุบัน หมายหัวหวังจะฆ่าให้ตายในคุก แต่เมื่อศรีการ ซึ่งเป็นหัวหน้าพัสดีคนใหม่ ได้รับรายงานว่ามีคำสั่งจากเบื้องบน ให้ย้ายนักโทษใหม่จากแดนแรกรับ ไปแดนที่ราธานถูกคุมขังอยู่ ศรีการก็รู้ได้ในทันที ว่านี่คือแผนจัดฉากฆ่าในคุก ซึ่งนักโทษใหม่ก็มีจำนวนเยอะจนผู้คุมจัดการควบคุมไม่ไหว แต่เมื่อราธาหนีเข้าไปในแดนสาม ผู้คุมก็โล่งใจและไม่ตามต่อ เพราะแดนนี้คือถิ่นอยู่อาศัยของเจ้าป่า ผู้ซึ่งไม่เคยเกรงกลัวใครหน้าไหน ชื่อของชายผู้นี้คือภัควัน ซึ่งเมื่อเห็นเหตุการณ์ความวุ่นวาย เขาก็เข้าขัดขวาง ด้วยลีลาการต่อสู้ที่ดูเหมือนไม่เอาจริง แต่กลับทำให้อีกฝ่ายกลัวจนตัวสั่น ซึ่งความแข็งแกร่งน่าเกรงขามของเขา ก็ทำให้นักล่าฝูงใหญ่กลายเป็นเหยื่อ และทำให้หัวหน้าพัสดีรู้สึกสนใจ โดยหลังจากที่สืบประวัติข้อมูลที่ศรีการได้รู้ มันก็ทำให้เขารู้สึกเคารพยกย่อง และเมื่อเขาเห็นภัควันหยอกล้อเล่นกับลูกสาวด้วยความอ่อนโยน เขาก็ยิ่งรู้สึกถูกชะตา ถึงขั้นยอมเอาหน้าที่การงานมาเสี่ยง เพื่อพาภัควันออกไปดูใจแม่ที่ป่วยหนัก โดยหลังจากที่ผู้เป็นแม่ได้เห็นลูกชาย เธอก็ตายจากไปอย่างสงบซึ่งนั่นก็ทำให้ภัควันได้รู้ว่าที่ผ่านมาแม่ฝืนทนมีลมหายใจ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าเขาอีกสักครั้ง เขาเลยรู้สึกขอบคุณศรีการมากๆ ที่พาเขามาดูใจแม่ได้ทันเวลา โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนสนิท และในวันหนึ่งศรีการก็ได้เล่าให้ฟังว่าภรรยาของเขาฝันอยากเป็นทหาร แต่หลังจากแต่งงานและมีลูก เธอก็จำต้องเสียสละความฝัน และไม่นานจากนั้นเธอก็ตายจากไป ศรีการที่รู้สึกผิดต่อภรรยา เลยอยากจะสานต่อความฝันของเธอ ด้วยการให้ลูกสาวเข้ากองทัพรับใช้ชาติ แต่เขาก็รู้สึกหวั่นใจ กลัวว่าวิจิจะไม่อยากเป็นทหาร หลังภัควันได้รู้แบบนั้น เขาก็ให้สัญญาว่าเขาจะช่วยโน้มน้าว ให้วิจิอยากรับใช้ชาติ แต่ไม่นานหลังจากนั้น ศรีการก็ถูกเบื้องบนสั่งย้าย โทษฐานที่พานักโทษออกจากคุก โดยก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง ศรีการได้เซ็นลดโทษให้เพื่อนสนิท ทำให้ไม่นานหลังจากนั้น ภัควันก็ได้รับการปล่อยตัว ซึ่งเขาก็ตรงมาหาศรีการทันที เพราะเขาอยากตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนเสียสละทำเพื่อเขา ซึ่งในตอนนั้นศรีการก็กำลังจะเดินทางไปต่างรัฐพอดี ภัควันเลยอาสาดูแลวิจิให้ก่อน แต่ในระหว่างเดินทางศรีการก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ซึ่งความสูญเสียที่ไม่ทันตั้งตัว มันก็ทำให้วิจิเสียใจและตกใจมากๆ จนเธอป่วยเป็นโรคทางจิต คือเมื่อเธอเจอเรื่องตกใจ เธอจะตัวสั่นเกร็งและควบคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก จิตแพทย์เลยแนะนำให้ภัควันเลี้ยงดูและฝึกให้วิจิแข็งแกร่งทั้งทางจิตใจและร่างกาย เพื่อทำให้เธอไม่ตกใจอะไรง่ายๆ โดยหลังจากนั้นภัควันก็เลี้ยงดูเธอตามที่จิตแพทย์แนะนำ ด้วยการให้เธอได้ผจญภัย และฝึกให้เธอกล้าที่จะเผชิญหน้า หลายปีต่อมาแม้วิจิไม่มีทั้งพ่อและแม่แต่เธอก็เติบโตมาเป็นอย่างดีเพราะเธอมีพระควันอยู่เคียงข้างและคอยเลี้ยงดูเธอด้วยความรักความอบอุ่นเมื่อใดก็ตามที่เธอตกอยู่ในอันตรายพระควันก็จะตามมาปกป้องราวกับเป็นเทพผู้พิทักษ์ของเธอเช่นในวันหนึ่งเมื่อเธอขี่มอไซค์ชนรถตำรวจเธอก็ถูกตำรวจที่ชอบข่มเหงประชาชนบังคับจับตัวมาที่โรงพักแล้วก็ขู่จะเอาผิดสถานหนักในทั้งทางที่มันเป็นแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยแม้หลังจากนั้นป้าของเพื่อนสนิทได้ตามมาช่วยแต่สุดท้ายเธอเองก็ถูกขู่ไปด้วยโชคดีที่พระควันรู้เรื่องจากชาวบ้านเขาเลยตามมาช่วยได้ทันซึ่งในตอนแรกเขาก็ใจเย็นและคุยกับตำรวจดีๆแต่เมื่อวิจิถูกหยามเกียรติเขาก็จัดการสั่งสอนแบบจัดหนักทำเอาตำรวจนายนั้นหวาดกลัวอีกทั้งยังทำให้ยานีซึ่งเป็นป้าของเพื่อนสนิทของวิจิรู้สึกประทับใจและตกหลุมรักแต่ในตอนนี้เธออายุเยอะเกินวัยแต่งงานแล้วเธอเลยต้องเป็นฝ่ายรุกจีบเพื่อไม่ให้เสียเวลาส่วนทางด้านภควันเมื่อเขาเห็นว่ายานีเป็นนักจิตวิทยาเขาก็ได้เล่าปัญหาให้เธอฟังว่าวิจิอยู่ในวัยที่เข้ากองทัพได้แล้วแต่ปัญหาด้านสภาพจิตใจทำให้เธอไม่กล้าและไม่อยากเป็นทหารภควันเลยอยากจะจ้างให้นักจิตวิทยามาช่วยบำบัดรักษาซึ่งทางด้านยานีก็ตอบตกลงแถมยังบอกว่าจะช่วยแบบไม่คิดเงินเธอขอเพียงอย่างเดียวคือภควันต้องมาส่งวิจิด้วยตัวเองเพื่อที่เธอจะได้ทำความรู้จักและใกล้ชิดแต่เขาก็ดันซื่อไร้เดียงสาคิดว่าเธอทำแบบนี้เพราะเธอนับถือเขาเป็นเหมือนพี่ชายตัดฉากมาที่ราหุลเขาเป็นนักธุรกิจผู้ร่ำรวยและมีชื่อเสียงบ้านของเขาเป็นเหมือนทำเนียบรัฐบาลเพราะมีนักการเมืองระดับสูงเขาเข้าออกออกอยู่เป็นประจำซึ่งความร่ำรวยและอำนาจเหล่านี้ก็ได้มาจากการทำธุรกิจผิดกฎหมายนั่นคือการส่งออกยาเสพติดทางเรือโดยมีรัฐบาลให้การสนับสนุนในวันหนึ่งเมื่อพวกนักการเมืองชั่วรู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะบุกไปตรวจค้นเรือพวกเขาก็รีบร้อนมาขอให้ราหุลช่วยเพราะถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมารัฐบาลชุดนี้ก็คงจะพังพินาศเพราะมีคนในรัฐบาลเกี่ยวข้องจำนวนมากซึ่งทางด้านราหุลแม้ตัวเขาเองก็จะเดือดร้อนแต่เขาก็ยังเยือกเย็นใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือต่อรองขอโปรเจกต์วีซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จะทำให้เขาสามารถควบคุมท่าเรือได้ทั่วทั้งอินเดียโดยหลังจากพวกนักการเมืองตอบตกลงราหุลก็สั่งการให้ลูกน้องไล่เก็บเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนส่วนเรือขนยาเสพติดเมื่อราหุลรู้ว่าเจ้าหน้าที่บุกขึ้นเรือได้แล้วเขาก็สั่งระเบิดเรือทันทีซึ่งการตัดสินใจที่ไม่ลังเลและไม่คิดเสียดายเลยสักนิดมันก็ทำให้นักการเมืองชั่วตกใจกลัวเพราะนอกจากยาเสพติดมูลค่ามหาศาลลูกชายของราหุลก็อยู่บนเรือลำนั้นซึ่งความชั่วในระดับที่ไม่สนใจสายเลือดตัวเองมันก็เป็นความชั่วที่แม้แต่พวกเดียวกันยังกลัวโดยหลังจากนั้นพวกนักการเมืองก็ทำตามที่ตกลงกับราหุลด้วยการพาเขามาพบรองนายกแต่การเจรจาก็เกิดปัญหาเพราะรองนายกรู้ดีว่าราหุลจะมีอำนาจล้นฟ้า หากได้โปรเจกต์วีไปครอบครองรองนายกเลยปฏิเสธข้อเสนอพร้อมทั้งขู่ว่ามีหลักฐานเอาผิดแต่ราหุลก็ตอบโต้การข่มขู่นั้นด้วยการฆ่ารองนายกอย่างอุกอาจทำเอาลิ่วล้อนักการเมืองจ้าละวันรีบวิ่งไปปิดประตูก่อนที่ใครจะเข้ามาเห็นและแม้จะไม่พอใจกับการกระทำบ้าๆนี้แต่พวกเขาก็ว่าอะไรไม่ได้มากเพราะหากถูกรองนายกเปิดโปงพวกเขาเองก็จะซวยไปด้วยโดยหลังจากนั้นเหล่านักการเมืองชั่วก็ได้โกหกปกปิดว่ารองนายกหัวใจวายตายแต่เรื่องมันก็ไม่จบอยู่แค่นี้เพราะในตอนที่ราหุลลงมือเลขารองนายกได้ใช้จังหวะชุลมุนแอบหนีออกไปพร้อมกับหลักฐานหลังราหุลรู้เรื่องนี้เขาก็ได้สั่งการให้ลูกน้องออกตามล่าเลขารองนายกพร้อมทั้งไล่เก็บทุกคนที่เกี่ยวข้องตัดฉากมาที่วิจิหลังถูกลูกชายนักการเมืองคุกคามเธอก็มาฟ้องอธิการบดีให้เอาผิดแต่จากนั้นไม่นานนักการเมืองก็บุกมากระทืบอธิการบดีแล้วก็เข้ามาข่มขู่วิจิถึงในห้องเรียนซึ่งเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ก็ทำให้อาการทางจิตของเธอกำเริบและเมื่อเธอรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นผู้มีอิทธิพลเธอก็พยายามปิดบังไม่ให้ภัควันรู้เพราะเธอไม่อยากให้เขาเดือดร้อนแต่ภัควันที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กก็รับรู้ได้ว่าเธอมีปัญหาบางอย่างหลังเค้นถามจนได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็บุกมาบ้านนักการเมืองโดยไม่หวั่นกลัวซึ่งเขาก็มาเพื่อข่มขู่กลับคืนด้วยการเล่าอดีตของตัวเองให้ฟังเพียงแค่ได้ยินคำว่าการสังหารหมู่พิมเชริทุกคนก็มีท่าทีเปลี่ยนไปทันทีเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่คนจำนวนมากถูกชายเพียงคนเดียวฆ่าอย่างโหดเหี้ยมตัดฉากกลับไปในอดีตนักการเมืองผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งได้ส่งนักฆ่ากลุ่มใหญ่มาไล่ล่าฆ่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้และครอบครัวแต่ภัควันซึ่งเป็นตำรวจก็ได้เข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้การต่อสู้ที่ดุดันไร้ปราณีของเขาดูราวกับเจ้าป่ากำลังล่าเหยื่อเขาได้เปลี่ยนผืนป่าสีเขียวเป็นสีแดงและเพียงเวลาไม่นานทั่วทั้งป่าก็คลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและมีแต่เพียงเสียงร้องโหยหวนซึ่งก็มีนักฆ่าแค่ไม่กี่คนที่โชคดีรอดชีวิตไปได้ตัดจากกลับมาในปัจจุบันหลังได้รู้ว่าภัควันเป็นใครนักการเมืองก็รีบคลานเข่าเข้าขอชีวิตและในวันต่อมาเขาก็ได้พาลูกชายมาขอโทษวิจิซึ่งนั่นก็ทำให้เธอสงสัยว่าคืนก่อนภัควันไปทำอะไรทำไมถึงเกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อแบบนี้ได้ตัดฉากกลับมาที่เลขารองนายกในระหว่างที่เขากำลังจะส่งมอบหลักฐานให้นักข่าวและนักการเมืองฝ่ายค้านคนของราหุลก็ไล่ล่าตามมาเจอเลขาเลยหนีเอาชีวิตรอดไปซ่อนตัวอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่งก็เป็นคาเฟ่ที่วิจินัดแฟนหนุ่มมาคุยเรื่องสำคัญโดยเธอได้ขอร้องให้แฟนหนุ่มพาพ่อแม่มาสู่ขอเพราะเธอไม่อยากเป็นทหารเธอเลยจะใช้การแต่งงานเป็นข้ออ้างแต่ในระหว่างคุยกันอยู่นั้นเลขาก็ได้เข้ามาขอยืมแล็ปท็อปโดยเขาโกหกว่าจะใช้จองตั๋วรถโดยสารแต่ความจริงแล้วเขาใช้เพื่อย้ายหลักฐานไปเก็บไว้ในเมล หลายวันต่อมาแฟนหนุ่มของวิจิได้พาพ่อแม่มาสู่ขอตามที่เธอขอแต่เมื่อภัควันได้เห็นว่าพ่อฝ่ายชายมีแนวคิดชายเป็นใหญ่เขาก็ปฏิเสธการสู่ขอในทันทีเพราะเขาไม่อยากให้วิจิต้องทนทุกข์ทรมานในบ้านที่ชายเป็นใหญ่ทางด้านพ่อฝ่ายชายพยายามตื้อแต่มันก็เต็มไปด้วยเหตุผลป่วยๆและมีแต่คำดูถูกดูแคลนผู้หญิงภัควันที่ทนฟังไม่ไหวจึงได้ไล่ตะเพิดกลับไปซึ่งฝ่ายชายที่โกรธแทนพ่อก็ผ่านมาดุด่าต่อว่าวิจิแล้วก็ยุยงให้เธอไล่ภัควันออกจากชีวิตโดยหลังคิดทบทวนอยู่สักพักเธอก็ทำตามที่แฟนหนุ่มแนะนำโดยเธอให้เหตุผลว่าโรคที่เธอเป็นมันทำให้เธอเป็นทหารไม่ได้เธอเลยไม่อยากให้ภัควันมาบงการชีวิตเธออีกต่อไปทางด้านภัควันเขาเสียใจมากๆที่ถูกไล่เพราะมันไม่ได้ต่างอะไรกับการที่ลูกสาวขอตัดขาดกับพ่อโดยจากนั้นเขาก็ได้พูดความในใจกับยานีว่านอกจากคำสัญญาที่ให้ไว้กับสีการอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากให้วิจิเป็นทหารก็คือความสุขของตัวเธอเองโดยในอดีตจิตแพทย์เคยให้คำแนะนำว่าควรฝึกวิจิให้เป็นคนแข็งแกร่งซึ่งภัควันก็มั่นใจมากๆว่ากองทัพจะทำให้เธอแข็งแกร่งมากขึ้นจนสามารถเอาชนะโรคที่เป็นได้ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะถูกเมินถูกไล่สักแค่ไหนเขาก็จะหน้าด้านหน้าทนเพื่ออยู่เคียงข้างเธอตลอดไป ในคืนหนึ่งคนของราหุลได้บุกเข้าบ้านเป้าหมายแต่เมื่อลูกน้องคนหนึ่งเห็นภัควันเขาก็ตกใจกลัวจนฉี่แทบราดเพราะเขาคือนักฆ่าที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่มาได้แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีแต่เขาก็ยังจำความน่ากลัวของภัควันได้ดีพอกลับมาเจอมัจจุราชอีกครั้งเขาเลยหนีเตลิดไปในทันทีซึ่งในวันต่อมาหลังภัควันสืบรู้ว่าเป้าหมายของพวกมันคือวิจิเขาก็รีบกลับมาเตือนเธอและขอว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนในช่วงนี้แต่วิจิกลับไม่ยอมทำตามเพราะเธอคิดว่าภัควันโกหกเพื่อขัดขวางไม่ให้ไปเจอแฟนหนุ่มโดยหลังจากนั้นเธอก็ซ้อนท้ายเพื่อนคนหนึ่งที่อ้างว่าจะพาไปหาแฟนหนุ่มแต่ความจริงแล้วเพื่อนคนนี้ทำงานให้แก๊งนักเลงหลังรู้ว่าวิจิกำลังถูกตามล่าเขาก็หลอกพาเธอมาส่งซึ่งสาเหตุที่เธอถูกหมายหัวก็เป็นเพราะลูกน้องของราหุลเห็นเธอในภาพกล้องวงจรปิดตอนที่เลขาใช้แล็ปท็อปของเธอลูกน้องของราหุลเลยคิดว่าวิจิเป็นพวกเดียวกับเลขาแต่ไม่ว่าจะซ้อมทรมานมากแค่ไหนพวกเขาก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรจากเธอลูกน้องคนหนึ่งเลยโทรไปถามราหุลว่าจะเอายังไงกับเธอต่อพอวิจิได้ยินคำว่าฆ่าอาการทางจิตของเธอก็กำเริบรุนแรงแต่ไม่นานหลังจากนั้นภัควันก็ลุยฝ่าเข้ามาอย่างบ้าระห่ำซึ่งบาดแผลของวิจิก็ทำให้เขาโกรธและเดือดดาลเขาเข้าสู้โดยไม่สนใจว่าศัตรูจะมีกี่คนและไม่สนว่าจะเป็นใครหน้าไหน ซึ่งความแข็งแกร่งราวกับเทพทำลายล้างมันก็ทำให้ลูกน้องของราหุลกลัวจนพากันหนีไปซ่อนตัวแต่พระควันก็ตามไปจัดการจนไม่เหลือซึ่งเมื่อราหุลรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็เปิดดูกล้องวงจรปิดเพราะเขาอยากรู้ว่าใครที่กระทืบลูกน้องของเขาจนเละทันทีที่เห็นว่าเป็นภัควันเขาก็ตกใจกลัวจนยืนไม่อยู่แต่คนที่ตกใจกลัวยิ่งกว่าคือพวกริ้วล้อนักการเมืองเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นสีหน้าแบบนี้ของราหุลส่วนทางด้านภัควันเมื่อรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใครเขาก็รู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ให้เขาได้สะสางความแค้นในปัจจุบันไปพร้อมๆกับความแค้นในอดีตโดยเมื่อหลายปีก่อนพ่อของราหุลที่ชื่อสารัตเป็นสสที่มีอำนาจล้นฟ้าเพราะเขาเป็นสมาชิกคนสำคัญในรัฐบาลซึ่งสารัฐก็ได้ใช้อำนาจที่มีกอบโกยและโกงกินตามอำเภอใจพอมีคนเข้ามาขวางเขาก็จะสั่งฆ่าโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายแต่แล้วในวันหนึ่งลูกน้องที่ส่งไปฆ่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ถูกพระควันจัดการจนแทบไม่เหลือและไม่นานหลังจากนั้นพระควันก็บุกมาตบสั่งสอนกลางเวทีปราศัยแล้วก็เข้าจับกุมในข้อหาบุกรุกป่าและข้อหาฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐสารัฐที่โกรธมากๆจึงได้โทรเรียกพรรคพวกนักเลงมาช่วยแต่เมื่อเห็นพระควันไล่เชือดไล่แทงคนที่พอหนีได้ก็รีบหนีหางจุกตูดคนที่หนีไม่รอดก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีลูกน้องที่สารัฐหวังพึ่งได้ตอนนี้ก็เหลือแค่ผู้กำกับซึ่งเมื่อเขามาถึงโรงพักเขาก็สั่งให้ปล่อยตัวทันทีแต่ทางด้านภัควันไม่ยอมทำตามเพราะสำหรับเขาแล้วขี้ข้าผู้มีอำนาจไม่ถือว่าเป็นตำรวจเขาเลยไม่คิดว่ามันคือคำสั่งเมื่อผู้กำกับขู่สั่งพักงานตำรวจในโรงพักก็ช่วยกันขู่กลับคืนด้วยการเล่าถึงประวัติการทำงานของภัควันเพื่อให้ผู้กำกับได้รู้ว่าตำรวจผู้ซื่อตรงคนนี้ไม่เคยเกรงกลัวผู้มีอำนาจและไม่เคยปราณีคนที่ทำผิดพอได้รู้แบบนั้นผู้กำกับก็จำต้องปล่อยให้สารัฐถูกดำเนินคดีแต่หลังเข้าเรือนจำได้ไม่นานราหุลก็หาทางวิ่งเต้นช่วยพ่อจนในที่สุดสารัฐก็ได้รับการปล่อยตัวแต่ก็ดูเหมือนว่าจะสายไปเพราะชีวิตที่แสนเลวร้ายในเรือนจำมันได้ทำให้เขาทุกข์ทรมานและทำให้เขาเจ็บแค้นปวดใจจนในวันหนึ่งมันก็ทำให้เขาหัวใจวายตายหลังจากนั้นลูกชายผู้โกรธแค้นจึงได้แก้แค้นให้กับผู้เป็นพ่อด้วยการจับคนในครอบครัวของภัควันมาข่มขู่บังคับให้เป็นพยานเอาผิดเพื่อให้ภัควันได้รู้ซึ้งถึงความทุกข์ทรมานในคุกเหมือนอย่างที่พ่อของเขาเคยเผชิญเมื่อคนในครอบครัวของภัควันปฏิเสธที่จะเป็นพยานราหุลก็ฆ่าทิ้งจนเหลือแค่ผู้เป็นแม่ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นภัควันก็ได้ตามมาช่วยแม้เขาขว้างหอกใส่ขาราหุลได้แต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกยิงเมื่อราหุลใช้หญิงท้องเป็นตัวประกันแม่ก็ยอมเป็นพยานส่งลูกเข้าคุกเพื่อปกป้องชาวบ้านผู้บริสุทธิ์โดยหลังจากนั้นแม่ก็ต้องใช้ชีวิตตามลำพังอยู่กับความเศร้าและความรู้สึกผิดที่เป็นพยานเอาผิดลูกชายส่วนทางด้านภัควันแน่นอนว่าเขาโกรธแค้นมากๆแต่หลังได้รับการปล่อยตัวเขากลับเก็บซ่อนความแค้นทั้งหมดเอาไว้เพราะเขาต้องทำในสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นคือการดูแลวิจิและมอบทั้งชีวิตที่เหลือให้เธอ ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังวิจิได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ซาบซึ้งและรู้สึกผิดมากๆ เธอขอโทษภควันทั้งน้ำตา พร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาว่าเธอจะเป็นทหารให้ได้ โดยหลังจากนั้นภควันก็พาเธอมาสมัครเข้าโรงเรียนฝึกซ้อม แต่เมื่อโค้ชเห็นว่าเป็นผู้หญิง เขาก็ปฏิเสธในทันที โดยให้เหตุผลว่าผู้หญิงทั้งอ่อนแอและอ่อนไหว เมื่อภควันเถียงว่ามันเป็นความคิดที่ผิด โค้ชก็ได้สั่งให้วิจิวิ่งและวิดพื้น เพื่อชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงไม่เหมาะกับทหาร แต่เมื่อเห็นว่าภควันยังไม่ยอมรับ โค้ชก็ได้ให้วิจิสู้กับนักเรียนตัวท็อปของรุ่นภควันที่ทนเห็นไม่ไหว เลยเข้ามาสู้แทนวิจิ ซึ่งเขาก็สอนเชิงให้เห็นถึงความห่างชั้น เพื่อให้โค้ชได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มีแค่ด้านร่างกาย เพราะหากสนใจแต่เรื่องนี้ ทหารก็ไม่ต่างจากนักกีฬา ในระหว่างที่ภควันกำลังจะพาวิจิกลับบ้าน นักเรียนคนหนึ่งก็ได้จับชายโรคจิตมาส่ง หลังภควันรู้ว่าชายคนนี้สัมผัสล่วงเกินเด็กที่ไร้เดียงสา เขาก็ไปโรงเรียนเด็กคนนั้น แล้วก็ขออนุญาตครูใหญ่สอนเด็กๆ ให้รู้ว่าการสัมผัสแบบไหนและตรงไหน คือการสัมผัสที่ไม่ดี ซึ่งภควันก็พยายามเน้นย้ำว่าหากถูกสัมผัสไม่ดีแบบนี้ ให้รีบบอกพ่อแม่หรือครูอาจารย์ทันที ส่วนทางด้านพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ควรสอนให้ลูกสาวกล้าเผชิญหน้า เพราะจริงๆแล้ว ผู้หญิงก็แข็งแกร่งไม่แพ้ผู้ชาย สิ่งที่พิสูจน์เรื่องนี้ได้ คือความอดทนในตอนคลอดลูก ซึ่งเมื่อโค้ชได้ฟังสิ่งที่ภควันบอกสอน ความคิดของเขาก็เปลี่ยน โดยหลังจากนั้น เขาก็รับวิจิเข้าเรียนด้วยความเต็มใจ ซึ่งเธอก็ตั้งใจฝึกซ้อม แม้เจอกับอุปสรรคและความล้มเหลว แต่เธอก็อดทนสู้ต่อกระทั่งในวันหนึ่ง แฟนหนุ่มของเธอได้ตามมาง้อ ด้วยการขอแต่งงานพร้อมทั้งให้สัญญา ว่าเขาจะทำให้เธอมีชีวิตที่สุขสบาย แต่เธอก็ปฏิเสธ แถมยังปฏิเสธอย่างไม่ลังเล จนแฟนหนุ่มคิดว่าเธอถูกล้างสมอง แต่จากนั้นวิจิก็ได้ถาม ว่านายกล้าทิ้งธุรกิจทั้งหมด เพื่อมาทำความสะอาดรองเท้า และคอยเสิร์ฟน้ำให้ฉันหรือเปล่า เมื่อแฟนหนุ่มเงียบ เธอก็ได้บอกให้เขารู้ว่าภควันทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาดูแลเธอ สิ่งที่เขาทำมันเรียกว่าการเสียสละ ไม่ใช่การล้างสมอง และสิ่งที่เธอทำอยู่ เธอไม่ได้ถูกบังคับบงการ แต่เธอทำด้วยความเต็มใจ เพื่อตอบแทนความรักที่ภควันมอบให้ ซึ่งสิ่งที่เธอพูด มันได้ทำให้ภควันที่แอบฟังอยู่ รู้สึกซาบซึ้งและดีใจที่สุดในชีวิต ในวันหนึ่ง ราหุลได้ส่งคนมาฆ่าภควัน แต่ก็แน่นอนว่าไม่สำเร็จ โดยหลังจากจัดการนักฆ่าได้แล้วภควันก็บุกไปหาราหุลถึงที่ ซึ่งเขาก็มาเพื่อขู่ แต่ราหุลก็ไม่ได้กลัว เขาขู่กลับว่าเขาไม่ใช่ราหุลคนเก่าแล้ว ทางด้านภควันบอกว่าใช่ เพราะราหุลคนเก่ามีสองขา ราหุลที่โกรธมากๆเลยประกาศ ว่าเขาจะฆ่าทุกคนที่ภควันรัก โดยหลังจากนั้นเขาก็เร่งตามล่าตัวเลขา แล้วก็เดินหน้าเจรจากับรัฐบาล ซึ่งหลังจากสามารถจับตัวเลขา และได้โปรเจกต์วีมาครองเรียบร้อยแล้ว ราหุลก็ทุ่มกำลังทั้งหมดเพื่อจัดการภควัน โดยเริ่มจากจับตัววิจิกับยานี เพื่อที่จะใช้เป็นตัวประกัน แต่ภควันก็ไม่ได้กังวลหรือกลัวอะไร เพราะเขาเตรียมรับมือไว้อยู่แล้วโดยเขาได้ขอความช่วยเหลือจากราธานซึ่งเป็นอดีตนักโทษที่เขาเคยช่วยชีวิตเมื่อหลายปีก่อนโดยหลังจากนั้นกองกำลังทหารรับจ้างของราธานก็ได้บุกไปช่วยเลขาและช่วยตัวประกันหลังภควันรู้ว่าทุกคนปลอดภัยแล้วเขาก็เปิดฉากถล่มอย่างบ้าระห่ำจนคนของราหุลพากันหนีตายส่วนทางด้านนักการเมืองชั่วหลังรู้ว่าภควันได้ตัวเลขาไปว่าเขาก็กลัวจะถูกเปิดโปงพวกเขาเลยมาเจรจาต่อรองซึ่งภควันที่มีแผนในใจบางอย่างก็ตกลงรับข้อเสนอโดยเขาจะส่งตัวเลขาให้และกับการที่นักการเมืองจะต้องเป็นคนกลางนำสารท้ารบไปบอกราหุลว่าภควันกับวิจิขอท้าสู้กับคนของราหุลจำนวนไม่จำกัดโดยจะสู้กันให้ตายไปข้างเพื่อจบความแค้นไว้เพียงเท่านี้เมื่อราหุลได้ฟังสารท้ารบเขาก็ตอบรับคำท้าทันทีเพราะเขาได้เปรียบจำนวนคนเห็นเห็นซึ่งสาเหตุที่ภควันท้าแบบนี้ก็เป็นเพราะเขามีแผนจะใช้การต่อสู้เป็นเครื่องมือรักษาวิจิโดยก่อนหน้านี้ยานีได้ให้คำแนะนำว่าแรงใจที่อยากปกป้องคนที่รักอาจทำให้วิจิเอาชนะความกลัวได้หลังจากนั้นภควันก็พาวิจิมายังสถานที่ที่นัดหมายซึ่งก็มีคนของราหุลรออยู่เป็นกองทัพเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นภควันก็แกล้งทำเป็นถูกเล่นงานแล้วก็เรียกให้วิจิมาช่วยเหตุการณ์ที่แสนเลวร้ายนี้ทำให้เธอตกใจจนอาการกำเริบแต่เมื่อเห็นภควันกำลังจะถูกยิงแรงใจที่อยากจะปกป้องก็ทำให้เธอเอาชนะโรคที่เป็นได้ซึ่งเมื่อเธอไม่ตกใจกลัวเธอก็ใช้พลังความแข็งแกร่งได้อย่างเต็มที่ทางด้านภควันเมื่อเขาเห็นเธอระเบิดพลังเข้าสู้เขาก็ดีใจมากๆที่ทำสำเร็จโดยหลังจากนั้นทั้งสองก็ร่วมสู้เคียงข้างเพียงเวลาไม่นานพวกลูกน้องก็ถูกจัดการทั้งหมดเมื่อเห็นว่าเหลือราหุลแค่คนเดียวภควันก็ขอลุยเดี่ยวเข้าสู้ซึ่งมันก็เป็นการต่อสู้ที่สูสีผลัดกันต่อยคนละหมัดสองหมัดแต่ทันใดนั้นภควันก็พลาดท่าถูกกล่องหล่นทับราหุลเลยใช้จังหวะนี้ไปฆ่าวิจิซึ่งเมื่อเห็นคนที่รักตกอยู่ในอันตรายภควันก็ระเบิดความแข็งแกร่งแล้วก็เข้ามาช่วยชีวิตวิจิด้วยการฆ่าราหุลภายในพริบตาหลังการต่อสู้สิ้นสุดลงนักการเมืองชั่วก็ได้ทำในสิ่งที่ถนัดนั่นคือการโกหกปกปิดการตายของราหุลตามที่ตกลงกับภควันเอาไว้ส่วนทางด้านวิจิในที่สุดเธอก็ผ่านการคัดเลือกและได้เข้ากองทัพเพื่อรับใช้ชาติซึ่งทางด้านภควันก็ทั้งดีใจและภาคภูมิใจมากๆใครที่ชอบพระเอกคนนี้บวกหนึ่งบอกแอดไว้ได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ